สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางเกตมณีอาจวิชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้น อนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่การสอน วิชาเตรียมความพร้อมปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งทับหนึ่ง งานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ทำงานสวัสดิการโรงเรียน ดูแลร้านขายน้ำโรงเรียน เป็นครูเวรประจำวันพุธ เป็นคณะกรรมการรับนักเรียนระดับปฐมวัย ข้าพเจ้าได้ทำข้อตกลงประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรม ฉีกตัดปากกระดาษ สภาพปัญหา การจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งที่ผ่านมา พบว่านักเรียนระดับปฐมวัยที่ผ่านมากล้ามเนื้อมัดเล็กยังไม่แข็งแรง การขีดเขียนวาดภาพตามจินตนาการ ยังไม่เป็นรูปร่างเท่าที่ควร ผู้สอนจึงต้องการพัฒนาและส่งเสริมทักษะในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กให้แก่ผู้เรียน จึงมีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ โดยใช้กิจกรรมฉีกตัดปะกระดาษ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งทับหนึ่งที่ดำเนินการให้บรรลุผล ประชากรและกลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองบอนนายานนท์อนุสรณ์ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน เครื่องมือที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูล ผลงานของนักเรียน จากการจัดกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ โดยใช้กิจกรรมฉีกตัดปากกระดาษ ขั้นตอนการสร้างเครื่องมือ ศึกษาหลักสูตร การศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในเรื่องต่างๆ ได้แก่มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ของเด็กปฐมวัย คุณลักษณะตามวัยของเด็กปฐมวัย สาระการเรียนรู้ ขอบข่ายของกิจกรรม ที่จัดให้กับเด็ก ใช้กระบวนการ พี แอล ซี เข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหา และพบว่ากิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับงานศิลปะต่างๆ ซึ่งสามารถพัฒนาศักยภาพของเด็กได้หลายด้าน เช่น พัฒนาด้านร่างกาย พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก พัฒนาทางด้านอารมณ์จิตใจ เด็กมีการผ่อนคลายอารมณ์ ให้ร่าเริงแจ่มใส พัฒนาทางด้านสังคม เด็กสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และพัฒนาทางด้านสติปัญญา เด็กได้ฝึกการสังเกต การคิดแก้ปัญหา และการใช้ภาษา ซึ่งจะจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ตามหน่วยการเรียนรู้ การเก็บรวบรวมข้อมูล นำเทคนิควิธีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ ฉีกตัดปะกระดาษ มาพัฒนาศักยภาพให้กับเด็ก โดยจัดกิจกรรมให้กับเด็กได้ใช้ประสาทสัมผัส การวิเคราะห์ข้อมูล นำผลสะท้อน ผลงานของเด็กในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ โดยฉีกตัดปะกระดาษ พัฒนาการเรียนรู้และประเมินผลการเรียนรู้ นำข้อมูลที่ได้รับมาพัฒนาการเรียนให้ผู้เรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ผลการพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งโรงเรียนบ้านหนองบอน ในยานานนท์นุสรณ์ร้อยละแปดสิบ มีผลการพัฒนาทางด้านกล้ามเนื้อเล็ก และพัฒนาทุกด้านสูงขึ้น เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งโรงเรียนบ้านหนองบอน ในยานานนท์นุสรณ์มีพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อเล็ก ทำกิจกรรมหลากหลายได้ มีการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีความคิดรวบยอด คิดเชิงเหตุผล การตัดสินใจ และการแก้ปัญหา มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และการแสวงหาความรู้ ตรงตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และตัวบ่งชี้ในหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สวัสดีค่ะ